คืนชีพ PS4 ที่นอนตุยด้วยแผ่นเทพแผ่นนี้เลยค่ะเพราะนี่จะทำให้เครื่อง PS4 ของเราไม่ต้องใช้แผ่น ก่อนอื่นเลยให้ตรวจสอบระบบของเครื่องก่อนนะคะเฟิร์มแวร์ของเครื่องจะต้องอยู่ระหว่าง
คะ
9.00 ถึง 12.02
ก็จะสามารถใช้แผ่น jailbreak ได้
วิธีการใช้งานง่ายมาก
ใส่แผ่นเทพเข้าไปในเครื่อง
แล้วลองให้เครื่องอ่านแผ่น ก็จะเห็นหน้าปกของแผ่น jailbreak ขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราสามารถ run ระบบได้เลยเข้าไปแล้วปล่อยทิ้งไว้
กด
ใช้เวลาประมาณ 5-10 วิแค่นี้เองค่ะง่ายมากๆตอนต่อไปกดปุ่ม
แค่ ขั้น
PS ที่จอยได้เลยโลโก้
โลค่ะ
GoHen ก็จะขึ้นแบบนี้เป็นอันใช้ได้ค่ะ
เป็น
ใช้งานเสถียรเจลติดง่าย แก้ปัญหาติดแผ่นอ่านไวไม่สะดุด
บั๊ก
เพราะเราเลือกใช้ Blu-ray แท้ภาพสูงปัญหาแผ่นที่ไม่มีคุณภาพ
คุณ จบ
อ่านแล้วค้างติดๆดับๆ เลิกเสี่ยงต่อการหัวอ่านพัง
สำหรับตัวเกมเอามาจากไหน
ถ้าไม่อยากเสี่ยงเสียเวลาหรือโหลดไม่เป็นทำให้คอมติดไวรัสเครื่องพัง
ทำ ก็สามารถสั่งเป็นฮาร์ดดิสก์ของทางร้านได้เลยค่ะ
ถ้าเกมไหนมีซับไทยก็จะลงไว้ให้ต้องไปหาเองให้ยุ่งยากแล้วตัวเครื่องจะอ่านฮาร์ดดิสก์แบบนี้
ไม่ เสียบ
ก็สามารถเลือกเล่นเกมจากฮาร์ดดิสก์เสริมได้เลยค่ะ
ซึ่งทางร้านก็มีให้เลือกเกมเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นเกม Exclusive เกมที่อัป
หรือ
patch อย่าง PES 2026 หรือจะเป็น
มา หรือจะ
FC 26 ก็เล่นได้
คือมันเล่นได้ทุกเกมเลยค่ะ
เกมดังๆ ยอดฮิต และยังมีสูตรแถมไปให้ด้วยเป็นพันๆเกมเลยค่ะ
แต่ทุกเกมต้องเล่นออฟไลน์นะคะ
ขอคนไม่ซีเรียสอยากเล่นเกมเฉยๆ
ส่วนพี่ๆถามว่า
แล้วยังกลับไปเล่นแผ่นแท้เล่นออนไลน์ได้อยู่หรือเปล่า
ก็ต้องตอบเลยว่าสามารถเล่นได้ค่ะ
แค่ถอดแผ่นเจลออกแล้วเอาแผ่นแท้ใส่เข้าไป
ก็เล่นปกติเลยค่ะ
แต่ขออย่างเดียวอย่าเผลออัพเฟิร์มแวร์นะคะ
เพราะมันจะทำให้ไม่สามารถเล่นแบบ jailbreak ได้
อันนี้ขอเลยค่ะ รายละเอียดแผ่นเจลและฮาร์ดดิสก์เสริมที่ปรากฏหน้าจอได้เลยค่ะส่วนท่านใดที่ยังไม่มีเครื่อง
ดู ค่ะ
PS4 ทางร้านก็มีจำหน่ายเหมือนกันนะคะสองคุณภาพมีจอยอุปกรณ์แถมสนใจทักแชทได้เลยค่ะ
ทาง มือ ดี ให้